บ่ได้ใส่ชุดโกหรูหราก็บ่สำคัญเท่าเฮาฮักกันดอกหัวใจ ขอฟ้าดินให้พญาผู้ครองสองเฮาขอผู้เฒ่าขอแก่ผูกแขนปลอดภัยสู่ขวัญรักเจ้ากับอาย สองคนงานเป็นคนจน ก็มีแต่หอยยิ้มบนน้ำตา เอาฟังเพลงสบายๆก่อนนะครับช่วงนี้รับประทานอาหารอย่างมีความสุขนะครับ เพลงช้าๆนะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวต้องสักครู่จะได้ฟังเพลงโจ๊ะๆสนุกสนานบนเวทีหน้าเวทีก็ได้นะฮะ <laughs> ด้วยกันนะครับ ขอบคุณช่างภาพนะฮะสุดหล่อ <laughs> วันนี้สงสัยมาแกะวันนี้เลยนักร้องวันนี้เนาะ <laughs> คือจังบาปที่สร้างสูบยา เข้ามา ยำใจ ยามเห็นแม่ต้องน้ำตาไหล ย้อนลูกชายคนนี้ ต้องอยากน้ำอยู่บ่เว้น ไงบ่เป็นจักที เห็นลูกไทยบ้านเพิ่นดีแต่ลูกแม่นี้ บ่เข้าท่า เป็นลูกผู้ชายแท้ๆเหตุให้แม่ต้องเสียน้ำตา คือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา ขอเอาน้ำตาล้างคืนให้แม่ เอาบาปคำพรางที่คนสาหยดน้ำตาแม่ทำให้แพ้ ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแล มักโมปัญหา คนเดิมสิเป็นคนดี และได้แม่ สิตั้งใจลงเฮ็ดที่ถูกปากแลสิบ่ให้แม่เสียใจ น้ำนมแม่เลี้ยงมาพาใหญ่ ลูกตอบแทนด้วยน้ำตา เหตุให้แม่ต้องนำแก้ปัญหา ที่ลูกชายคนนี้ ลูกไทบ้านหาเงินให้แม่ แต่ลูกหา แต่เรื่องให้ ใหญ่จนมาเลียคนบ่ได้ยังขอ คำพา เป็นลูกผู้ชายแท้ๆเหตุให้แม่ต้องเสียน้ำตา คือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา เพราะเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่ ฝากคำพา ที่คนสาหยดน้ำตาแม่ทำให้แพ้ ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแล บางโตปัญหา คงเดิมสิเป็นคนดี และได้แม่สิตั้งใจลงเหตุที่ถูกปากแลสิบ่ให้แม่เสียใจ ขอสัญญาจากน้ำตาแม่ ว่าต่อไปนี้ลูกสิตั้งใจ สิเก็บ เป็นของดี ต่อไปสิเป็นปากคำผานนะเด้อครับเด้อ สิเป็นคนดีของพ่อของแม่ 26 ปีพี่น้องสวค ตบมือให้สวคหน่อยครับ สุดยอดสุดยอดครับสวค26 ปีแล้วนะครับ ขอบคุณพี่ตั๊กด้วยนะครับ ผมมีโอกาสติดแตงใหม่ครับดูแลสุขภาพด้วยนะฮะ ปล่อยให้ใจ เข้าข้างตัวเองทุกที ว่าจะมี เธออยู่กับฉัน แม้วันนี้ จะยังไม่มีวันนั้น ก็จะฝัน จะเฝ้ารอ เพราะคำว่ารัก ที่มีเธอเท่านั้น ในใจฉันไม่มีที่ว่างให้ใคร อยากมีวันพรุ่งนี้เธอรับรู้และเข้าใจ ไม่ว่ามีใคร ที่พร่ำเพรื่อ คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว ฉันที่ดูสดใสนั้นเป็นที่ใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาใจ มาใส่ใจ แม้ไม่รู้ ว่าเธอจะอยู่ไหน จะขอฝากใจ ไปถึงหน่อย ใจดวงนี้ อาจยังมีค่าน้อย ก็จะคอย เพียงรักเธอ จาดีดาดีดาดีจาดาดี จาดีดาดีดา จาดีดาดาดา จาดีดาดีดา โอ้โห คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว ฉันที่ดูสดใสนั้นเป็นที่ใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาใจ ในคืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการตรงหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นในใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาใจ ในคืนที่ดาวเต็มฟ้า จะเก็บเอาใจ มาใส่ใจ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีคือเสียงแหบเสียงแห้งนะฮะ <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับขอต้องประทาน ขอโทษขออภัยด้วยนะฮะ
อีกสักหนึ่งบทเพลงเนาะ
ครับ
พิธีการโอเคครับเดี๋ยวให้คุณปุ้ยร้องอีกหนึ่งบทเพลงกันนะฮะ
ครับผม สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนจุ๋มเลยครับ ไม่ตอนแรกว่าจะไปทักนะ ตอนนี้ก็ ศิษย์เก่าก็ยังทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับทยอยเข้ามานะครับ ส่วนแรกก็นั่งรับประทานอาหารไปก่อนนะครับเดี๋ยว น้ำที่มี แอลกอฮอล์จะเริ่มมาทีหลังเราค่อยสนุกกันนะครับผม
เมื่อสักครู่พูดผิดว่าจะให้คุณปุ้ยร้องให้คุณตั๊กร้องอีกสักหนึ่งเพลง
ครับผม
ก่อนที่จะเข้าพิธีการกันนะฮะ
ครับผม คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอา เดี๋ยวนะครับผม พบกับนักร้องเสียงทะลักตั๊กวงปิดาฮะ
เสียงอะไรนะ
เสียงทะลัก
ตาทั้งสองมองเจ้าด้วยความที่เขายังสองยังอยู่
ขอเสียงตบมือนะครับผม โอ้โห ตบมือจะไม่ค่อยดังเพราะว่ากำลังตักข้าวอยู่
บ่ฮู้สิมือสุดท้ายหรือบ่ ลาล่วงเลยมาฟันฝ่าชีวิตผิดหวังตั้งต่อ เหนื่อยหรือว่ายังท้อก็ยังมีเจ้า ยื้อเอาไว้สำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา เบิ่งสายตาเจ้ากะหัวกำลั งสิลาไกล ใจ สิขาด ความเยือกเย็นลึกใจคุณมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอีหยัง ย่านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้าย่านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์ แลกชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อเจ้าไว้ สุดท้ายก็ยื้อ บ่ได้
สิไปบ่ ลาบ่กล่าวได้บ่
บ่มีหยังการันตีได้ดอก ว่ามื้ออื่นสิเป็นจั่งใด
สิไปได้ถึงเสียไปได้ถึงเสีย
บุญบั้งไฟเท่านั้นบุญบั้งไฟ ยื้อเอาไว้ส่ำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา เบิ่งสายตาเจ้ากะฮู้ว่ากำลังสิลา ไกล ใจ สิขาด ความเยือกเย็นลึกใจคุณมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอีหยังย่านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้าย่านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์ แลกชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อเจ้าไว้ ความเยือกเย็นลึกใจคุณมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอีหยังย่านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้าย่านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์ แลกชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อเจ้าไว้ สุดท้ายก็ยื้อ บ่ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะฮะ